สวัสดีครับแฟนๆ พวกเราฟอสบุ๊คครับ
พวกเราฟอสบุ๊คครับ
นี่เป็นเรื่องเร่งด่วนครับ ยังมีผู้ป่วยอีกมากกำลังเผชิญกับภาวะวิกฤต บางคนกำลังทุกข์ทรมาน หลายคนยังรอคอยโอกาส
โอกาสที่จะได้มีชีวิตรอด และได้อยู่กับคนที่เรารัก พวกเขารอคอยการปลูกถ่ายอวัยวะ และเริ่มต้นชีวิตใหม่
ร่วมบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยในการปลูกถ่ายอวัยวะและกระจกตา
เงินเพียงเล็กน้อยของคุณสามารถเปลี่ยนความเจ็บปวดให้เป็นรอยยิ้ม เปลี่ยนความสิ้นหวังให้เป็นชีวิตใหม่ มาร่วมเป็นผู้ให้กับเราสแกนบริจาค
มาร่วมเป็นผู้ให้กับเรา สแกนบริจาคเลย
ร่วมบริจาคอวัยวะและดวงตา หรือสมทบทุนช่วยเหลือผู้ป่วยกับสภากาชาดไทย ลดหย่อนภาษี 2 เท่า ถึง 31 ธันวาคมนี้